สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับอิมจากช่อง Imkung Channel วันนี้จะมาเล่น Roblox ใน map ของ MeepCity กัน นี่ค่ะ เราวันนี้เป้าหมายหลักของเราก็คือการที่จะเก็บเงินเยอะๆเนอะโอเค แล้วก็อื่นต้องทำตามหาบ้านของเราก่อน บ้านของเราอยู่ไหนเนาะ จริงๆที่เราหาตัวก็ได้แต่เราอยากตามหา เออนั่นไงนั่นไง นี่คือบ้านของเรากัน โอเค เดี๋ยวเราจะ พาไปทัวร์บ้านของเรากัน ก็ เดี๋ยวเราขอเข้าก่อน ตึ๊ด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 โอเค เข้ามาเรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นผมเนอะตัวนี้ก็จะเป็นชั้นวางรองเท้า อันนี้ก็จะเป็นห้องดูทีวี แล้วก็ จะเป็นห้องนอนที่สกมกของเราด้วย <laughs> มีเตียงทำไมตั้งหลายเตียง อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำเนาะ จะไม่เข้าไปดูมาก อันนี้ก็จะเป็นห้องนั่งเล่น ก็จะมี fidget spinner อยู่ด้วย อันนี้ก็จะเป็นห้องกินข้าวเนาะ อันนี้ก็จะเป็นห้องครัวของเรา โอเค ไป เดี๋ยวเราจะนั่งพักสักแป๊บหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวนะ เราจะนั่งก่อน ดูทีวี ก่อนเปิดทีวีก่อน เอ่อ อ่ะมีคนเข้ามาในบ้านเรา
เธอเข้ามาในบ้านฉันทำไมเนี่ยนี่บ้านฉันนะ
อ่ะนี่บ้านเรา นี่บ้านฉันนะ เธอ เธองงอะไรหรือเปล่า
เนี่ยแหละบ้านฉัน
แต่นี่บ้านฉันนะลองไปเช็คดูดูให้แน่ใจนะ
เธอก็มากับฉันสิ ถ้าเธอถ้ามันไม่ใช่เธอโดนทืบแน่
โอเค ไปดูกัน
อะไร
เฮ้ย เห็นไหมนี่บ้านฉันจริงๆด้วยแหละ
บ๊ายบาย
ฮะกลับมาก่อน กลับมาก่อนนะ กลับมา กลับมาก่อนอยู่ไหนแล้วเนี่ย เฮ้ย เหนื่อยจริงๆ วันนี้นะคะเราก็จะ เป้าหมายเราของเราก็ไม่น่าจะได้ทำเนาะโอเค เราจะไปหาบ้านของคนที่เข้ามาตะกี้เราจะพอจำชื่อเขาได้เนาะเราไปหาบ้านกัน บ้านเขาอยู่ไหน อ่า
มืดจัง
อยู่ไหนอ่ะ หาไม่เจอ โอเคไม่เป็นไรก็ ก็ ก็สำหรับนี้ก็ ก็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 แป๊บนึงนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่างที่บอกไว้เมื่อคลิปนู่นเลยเนาะว่าจะมีน้องเรามาเล่นด้วย นี่ก็คือน้องของเรานั่นเอง เย้
เย่เย่
ชื่ออะไรคะ
เอมค่ะ
โอเคก็จะมาให้กับเราเรื่อยๆเนาะเฉพาะเกม Roblox แต่เกม Stardew แล้วที่เคยไปเมื่อเปิดตัวคลิปของเราเนาะ ก็จะเป็นแบบเขาเล่นของเขาเองเลยแล้วเขาก็อัดแล้วก็ลง YouTube ช่องเราใช่ <laughs> โอเค ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยเนาะตอนนี้ขอตัวลาไปก่อน เย้ บ๊ายบาย
อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ
ทางช่องอิ่มเอ็ม Channel แล้วก็ช่อง Imkung Channel ด้วย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เย้
เย้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปหน้านั้นจะเป็นอะไรไว้คอยติดตามกัน